แฟนคลับ Official
เออเอออืม ทำงานต่อนะ เออ ประแจประแจกูอยู่ไหนนะ เอ่อ ประแจ โอ้เจอแล้ว เออ
ว่าไงตาแก
ซาบุสะ อ่าเรียบร้อยแล้ว
อ่า
เอาละ
ฮะ
ชิบหาย
เกิดอะไรขึ้นอาจารย์
อาจารย์เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ร่างแย่ฉันโดนโจมตี
ฮะ ใครอ่ะ
จากเจ้าซาบุสะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์เดี๋ยว มันยังไม่ตายอีกเหรอ
มันตายไปทั้งหมด
ใช่
เกรงว่าจะยังไม่ใช่ มันจะไม่ตาย
ฮะ
เอาละเดี๋ยวเข้าไปกินทีหลังเดี๋ยวไปตอนนี้ดีกว่า
โอเคไป
เร็ว
ทุกคนลุย ทางไหนอาจารย์นำด้วยนะ โอ้ยเหนื่อย
เร็วๆทุกคน ภารกิจเราก็ต้องคุ้มกันลุง
อาจารย์
ครับอาจารย์โอ้ข้าวยังไม่ได้แดกอาจารย์เร็วไป มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
ดีเห็นไหม
ลุงมานี่ลุงเร็วลุง
โอ้โอ้
เดี๋ยว
ลุง
เออลุงมาเร็วเร็ว
หายไปไหนกันมาโอ้ช่วยลุงก่อน
เดี๋ยวนี่นายยังไม่ตายอีกเหรอเนี่ย
เฮ้ย คนอย่างฉันนี่น่าจะตาย อีกอย่าง ฉันมีวุธของฉันอีกชิ้นหนึ่ง
ฮะ
ออกมาได้แล้วทาคุ
เอ้านี่พวกเดียวกันเหรอ
เออ นี่นายเรียกคนนี้ไปเป็นอาวุธอย่างนั้นเหรอ
เออ
พอได้ละคนต้องสู้กันแล้วล่ะ
เอาสิมาเลย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
มาทุกคนกันลุงด้วย
โอเคโอเคทุกคนคุมกันลุงคุมกันลุง
นะครับผม
เฮ้ยมันมาว่ะบอยซากุระคุมกันลุงไว้คุมกันลุงไว้เออคุมกันลุงไว้ บอยเอาเลย โอ้โหอะไรของมันวะเนี่ย
เฮ้ย
โอ้ระวังด้วยน่าจืดระวังด้วย
คาถาจะหมดไหมเอ้ยตะกาจะหมดแป๊บนึง
เออจะจัดการนะอยู่โอ้โหชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้วเอาอาจารย์ไปไหนแล้ววะ ตายแล้วเอาไงดี
น่าจะสู้อยู่อ่ะ
ไม่ได้การละ
เฮ้ย
ไปกระถาไม่ออกแยกเงาไม่ออกเออบอยไป
คาถายังเอา
โอเคได้ ไป เออไปลุมโอ้โหเฮ้ยนักกาคนหลอนเลย ไปไปไปเอ้าอ๋อยังลังแยกโอเค
เดี๋ยวดิม เอาไปก่อน
โอเคไหวนะ
ระวังให้ดิม
ระวังอยู่ระวังอยู่
เดี๋ยวไอ้เพื่อน
ซากุระคุมกันไว้ใช้คาถาดินคุมคุมกันไว้ โอ้ย
เฮ้ยอย่าเข้าไปใกล้นะเฮ้ยขาทุ่ง
โอ้ยลังแยกมึงไปทำอะไรสักอย่างสิมึงจะยืนโอ้โหตายแล้ว
นายต้องสั่งการมันก่อนอ่ะนายต้องไปตีมันทีนึงอ่ะ
โอ้ อ๋อโอเคเข้าใจละ ไป พวกเรา หายไปไหน พวกเรา พวกเราไป <laughs> มันไม่ออกมาว่ะเพื่อนเอาไงดีวะ
โอเค
มันไม่ออก
จักระฉันจะหมดแล้ว
เหมือนกัน
อ่า
แสดงว่าเป็นที่จัดการแล้วแหละ ไม่ได้การละ ต่อต่อยังไหวอยู่นะ โอเค
ไหวอยู่ไหวอยู่
โอเค โอเคโอเค
โอเค
อันนี้ให้ก่อนขอชาร์จจักรก่อนโอเค
ได้ได้ได้เดี๋ยวทวงเวลาให้
ได้แล้วไปลุยพวกเราตามมา
ทุ่ง
ไอ้ <laughs> เกือบแล้วกูเกือบแล้วโอ้ยจักรจะหมดแล้วอะโอเคไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆก่อนซากุระคุ้มกันไว้นะ
ได้
อ่านาราเมงไปไหนเนี่ย
เออ
อ้าวเฮ้ย
ไหนวะ
ซอสนี่หว่า อ้าวซอส
อ้าวว่าไง
เห็นนายราเมงปะ
อะไอวินนะนะ
เออใช่ใช่ใช่ไปไหนอ่ะ
ไม่เห็นเลยอ่ะนี่ก็ตามหาฮินาตะเหมือนกันเนี่ย
อ้าวใช่เหรอ
เออ
โอ้โหแล้วงั้นไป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  จะให้เขาไปทำภารกิจอยู่อ่ะ
แล้วพอเห็นป่ะ เออเนี่ยต้องรีบไปทำภารกิจเนี่ยแล้วก็หายตัวไปไหนไม่รู้
เอองง
อย่าให้เจอนะอย่าให้เจอ
จริงๆเลย
เดี๋ยวหมาไปไล่กัดเลย
เฮ้ยน่าสนใจน่าสนใจต้องกัดให้มันเนี่ย
อ่าจะไป
ใช่ใช่
เออว่าแต่คิดว่าทั้งสองคนจะทำอะไรอยู่ตอนเนี้ย
นี่นาตาได้กินไก่มะนาวที่เราทำให้ยัง
อืม ไม่ ยังอะ
เฮ้ยกินดิเราอุตส่าห์ทำให้เลยนะเนี่ย
อืมไม่หิวอ่ะ
เราว่าจะไปเราว่าจะไปเปิดร้านแข่งกับไอ้ไอ้อาจารย์สกุยสกุยอะไรนั่นสักหน่อยอะ
อืม
ลองลองกินดูสิว่าอร่อยไหมอะเราว่าอร่อยมากเลยนะ
แล้ว อืมเราไม่หิว
เอานะลองกินดูก่อนเลยนี่นี่มีมีดอกไม้ด้วยเนี่ยมีดอกไม้ด้วยเอาเอาดอกไม้ไปเอาดอกไม้ไปเอาดอกไม้ไปเอาไปเยอะๆเลย ซื้อมาจากซื้อ
เรา ไม่ชอบอ่ะ อ่ะ
ฮะ
เราไม่ชอบอ่ะ
เดี๋ยวมันไม่ชอบว่านี่ดอกกุหลาบเลยนะเว้ย
ก็เราไม่ชอบดอกกุหลาบ
อ่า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 เผื่อให้พออ่าเราเรามีเรามีให้อีกจานหนึ่งอ่า ลองกินดูมันอร่อยนะ
แค่กินก็พอใช่ปะ
ใช่โคตรอร่อยเลย
เออนายนั่งห่าง ไหมอ่ะ
ร้อนเหรอเฮ้ยเราก็อยู่ตรงแม่น้ำนะ
อืมไม่เราแค่ไม่อยากนั่งใกล้นาย
โอ้โหแรงนะคำเนี้ยทำไมอ่ะ
อืมก็อร่อยดีนะงั้นเราไปนะ
เดี๋ยวฮินาตา
มีอะไรอีก
ฮินาตาช่วยหันหันอีกข้างหน่อยได้ปะ
อ่ะหันทำไมอ่ะ
ใช่ช่วยหันช่วยหันอีกข้างหน่อยได้ปะ
อ่ะ
พอดีเราไม่อยากรักเธอข้างเดียวอ่ะอืม
อ่ะเราไปละบ๊ายบาย
เดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว เดี๋ยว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 ฮินาตาเดี๋ยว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 ฮินาตาเดี๋ยว
ขอโทษนะ
ฮินาตาฉันขอโทษ
ตายแน่เอ้ยโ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 อ้โหโอ้โหโอ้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 เฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งเอ้ย
ดิม
เอ้ยเอ้ยอะไรเอ้ยน่าจืดไอ้บ้ามึงจะอะไรเนี่ยเอ้า อะไรเนี่ย
นี่นายอย่ามาเป็นตัวถ่วงได้ไหม
ไม่แล้วจะมาช่วยฉันทำไม
ไม่รู้สิ ร่างกายมันไปเอง คืองี้นะดีม เราต้องสู้กับมันอีกรอบ
โอเค
เข้าใจไหม
ไปอีกรอบนึงได้แหละไปลุย
ไป
ฮึด ไม่ไหวเฮ้ยเดี๋ยวนายจะไปไหนอะเฮ้ย
มาเออ
เอาบอยเฮ้ยบอย
ฉันมาได้แค่นี้สินะ
นายแพ้ฉันแล้ว นายต้องตายด้วยดาบของตัวเอง อะไรกัน
ฮาคุ นายจะมารับแทนฉันทำไม ฉันอยากให้นายมีชีวิตต่อ ถึงช่วยฉัน ฉันก็ไม่ไหวแล้วเหมือนกัน ฉันจะไปกับนาย ฮาคุ นัด
ว่าไง
ฉัน ฉันดีใจมากที่ได้สู้กับนายเป็นคนสุดท้าย ช่วยอะไรฉันอย่างหนึ่งได้ไหม
อินาตาฉันขอโทษ
อย่าตามมาได้ไหม
อภัยฉันเถอะ
อ่ะ
เออ
ขอร้อง
เอ๊ะ
เอาซอส
อ้าว
นะ เอ้า
อยู่ตรงนี้ก็ดีเองหาก็ต้องงาน
เอง
ชิบหายแล้ว
เออซอสพอดีเลยช่วยเราด้วยดิวินตามเราอ่ะ
อะ อ๋อไอไอหมอไอหนุ่มราเมงทำอะไรอะฮะ
อ่า
โอ้โห
ฮะแล้วแกยุ่งอะไรด้วยล่ะฮะไอ้คนเลี้ยงหมาแล้วปากหมาด้วยนะแกน่ะ
งานก็ไม่มา
อ้าวอ้าวอ้าวหาเรื่องเหรอเฮ้ย
ฮะ
อ้าวเฮ้ย
แกนี่มันหน้าหมาจริงๆเลยเนี่ยฮะ
เฮ้ยเฮ้ย เอาเวลาไปจีบสาวไปทำภารกิจดีกว่าไหม
ภารกิจอะไรไม่เห็นรู้เรื่องเลย
เออ
อะไรอะไรเนี่ยเฮียตาเนี่ยหายไปไหนเนี่ยวันนี้เรามีภารกิจที่ต้องไปทำนะ
อ้าวโทษโทษโทษ
ก็วินอ่ะตามเราทั้งวันเลยอ่ะ
ไอ้หมาเฮ้ยเฮ้ยระวังหน่อยสิ
ช่วยวางหน่อยโอเค
เนี่ยไปเนี่ยหัดรู้จักทำงานทำการบ้างเนี่ยเป็นนินจาแล้วแท้
เขายินยอมเราไม่ได้บังคับ
ไม่ได้ยินยอมเลยอ่ะ
เขายินยอม
ๆอ้าวอ้าวผู้หญิงบอกไม่
ก็นายตื้อเราอ่ะ
เขายินยอม
ยินยอม
อ้าวมาอีกตัวอ่ะ
อะไร
ยังไม่ได้บอกเลยว่ายินยอม
เขายินยอม
ยังไม่ได้พูดสักค
หายังยังยังพูด
เขายินยอม
ำไม่
เขายินยอมโดยบริสุทธิ์ใจ
เอาพูด
ก็ช่วยด้วย
พูดดี
เขายินยอมเข้าใจไหมไอ้หน้าหมา
แต่ปากเขาไม่ได้บอกว่ายินยอมอ้าวปากมาอย่างงี้งั้นเอาไปกินเลยแล้วกัน
อ๋อเขาสุดเดเลยไงได้ไม่เข้าใจเหรอเฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใหญ่ เฮ้ยเอาทำภารกิจก่อนเฮ้ย
อ่ะฮินาตะเราไปกันดีกว่าปล่อยมันไป
เดี๋ยวเดี๋ยวตาเดี๋ยวรอก่อน
เฮ้ยนายละเมงมากัน
ลงไป
เฮ้ย ทำภารกิจฮัลโหลไปกัน
อะไร ไปไหนไม่ไป
เขาไปแล้วเนี่ยแล้วหมาฮัลโหลแล้วหมาออกไปดิ
โอ้โหมึงช่วยกูเคลียร์หมาก่อน มึงช่วยกูเคลียร์หมาก่อน ช่วยกูเคลียร์หมาก่อน
โอ้ เออโอเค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 แล้วทำภารกิจเร็วๆดิ
เฮ้ยอะไรเล่าจะจะ
มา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  มาทำภารกิจกันเนี่ยเดี๋ยวเอาหมาออกแล้วไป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 
ภารกิจอะไรไม่ไป
ไปกัน เฮ้ย
ไม่
เฮ้ยมานี่ไปไปไหนเฮ้ย
ไปไหน ไอ
ไปทำภารกิจกัน
เอาด้านไหน
ด้านนี้
ไม่ไปก็ไอ้ทามอ่ะช่วยทามดิ
เอ้าถามไม่อยู่ไปดิ
เอาไอ้เทีย
ไม่อยู่เหมือนกันเนี่ยไปก่อนเลยนายอ่ะ
ไอ้แทนน่ะ ฮะ
ไปก่อนคนเดียวคนเดียวก็ไป
ไม่ เดี๋ยวแล้วทั้งแก๊งเหลือเราสองคนเหรอ
โอ้โห เออใช่ดีไม่รู้ไปไหนเหมือนกันเนี่ย
โอ้ ย
เออเร็ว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 
ทำไมต้องมาตามกูด้วยเนี่ยโอ้
เออไปเถอะไปเถอะไปเถอะ
อาจารย์แย่แล้วอาจารย์นัทอาจารย์โอ้
อะ เกิดอะไรขึ้น
ไปดู ไปดูบอยให้หน่อยครับอาจารย์เร็วอาจารย์
บอย บอย
บอย
บอย
โอ้โหหนักในขนาดนี้เนี่ย
บอย
โอ้
บอยอย่าเพิ่งตายสิบอย ตื่นขึ้นมาสิบอย บอย ตื่นขึ้นมาสิบอย อย่าเพิ่งตายบอย บอย บอยตื่นขึ้นมาบอยตื่น ตื่นขึ้นมาอย่าเพิ่งตาย บอยตื่นขึ้นมา บอย บอย ตื่นขึ้นมาบอยอย่าเพิ่งตาย บอย บอยได้ยินไหมตื่นขึ้นมา
ที่ไม่มีสิ้นสุดแต่อย่างน้อยก็ได้โทรกันเห็นผ่านโทรศัพท์ทุกวันหลังจากนี้แล้วก็คงต้องอดทนรอวันนั้นโรคโควิดมันซาลงแล้วก็คงได้เจอกันฉันรู้ว่าเธอคิดถึงเหมือนที่ฉันคิดถึงเธอแค่ฉันได้ยินเสียงของเธอมันทำให้ฉันได้รู้ว่าถึงห่างไกลกันแค่ไหนรู้เอาไว้ฉันยังไหวที่ได้รอได้เจอเธอถึงมันทำให้เกินทนแต่ตัวฉันก็ยังรอฉันคงทำได้แค่เฝ้ามองแต่ถ้าเธอคิดถึงฉันเธอก็แค่ได้แชทมาฉันจะรีบรับสายแล้วบอกคิดถึงทุกเวลา